สวัสดีครับ จากร้านกุญแจกระบี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับอ่าวันนี้เรามาทำกุญแจเพิ่มของ BMW x สาม กันนะครับ ตัวนี้เป็นกุญแจแบบแบบเดิมนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็นแบบใหม่นะครับ จะเป็นกุญแจแบบพับได้นะครับ มีโลโก้สวยงามครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ คลายล็อก กดล็อกรถตอบรับแล้วนะครับ รุ่นนี้จะเป็นกุญแจรีโมทระบบฝังชิปนะครับ อันนี้เป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ เดี๋ยวเราไปลองระบบสตาร์ทดูครับ อ่า เดี๋ยวผมลองล็อกล็อกรถดูก่อน เปิดไม่ได้นะครับ อ่า เปิดล็อก โอเค ใช้ได้นะครับ อันนี้เดี๋ยวลองดอกใหม่ดูนะครับ สตาร์ทดู โอเค เสียบเข้าไปปุ๊บ บิด on ไฟหน้าปัดขึ้นนะครับ ลองสตาร์ทดูครับ อ่า ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ลองของลูกค้าดูนะครับ อันนี้เป็นดอกใหม่นะครับ สวยงามครับ ของลูกค้านะครับ รีโมทจะชอบเสียนะครับรุ่นนี้ แต่ก็ยังใช้ได้นะครับ ไว้สตาร์ทเครื่อง โอเค ใช้ได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ แต่สวยกว่าครับ สนใจทำรีโมท บี เอ็ม รุ่นไหน ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ